ก่อนและหลังรับวัคซีนโควิด-19 ต้องรู้อะไรบ้าง จนถึงวันนี้หลายคนยังสงสัยว่าต้องรู้อะไรบ้าง ในช่วงก่อนและหลังรับวัคซีนโควิด-19 ต้องทำอย่างไร วันนี้มูลนิธิสวิงจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนเข้ารับวัคซีนโควิด-19 ต้องทำอะไรบ้าง 1. ต้องพกบัตรประชาชน หรือเอกสารราชการ มาที่จุดฉีดวัคซีนด้วยทุกครั้ง 2. ถ้ามีนัดฉีดวัคซีนโควิด-19 งดออกกำลังกายหนักๆ และงดดื่มแอลกอฮอล์ในวันก่อนมารับวัคซีน แต่สามารถดื่มชากาแฟได้ปกติ และควรดื่มน้ำอย่างน้อย 1,500 ซีซีก่อนเข้ามารับวัคซีน 3. ต้องไม่มีไข้หรือเจ็บป่วยในวันมาฉีดวัคซีน 4. งดยาไมเกรนในกลุ่มคาเฟอร์กอตเรียวเป็กซ์ 5. ผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือกำลังรับยาเคมีบำบัด หรือรับการปลูกถ่ายอวัยวะ ให้ขอใบรับรองจากแพทย์เจ้าของไข้ก่อนรับวัคซีน 6. สามารถทานยารักษาความดัน และยาต้านการแข็งตัวของเลือดได้ตามปกติ หากไม่แน่ใจให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่จุดฉีดวัคซีนก่อนเข้ารับวัคซีน ระหว่างรับวัคซีนโควิด-19 1. สวมเสื้อผ้าที่สะดวกแก่การรับวัคซีน 2. ไปถึงก่อนเวลานัดหมาย 15 นาที 3. ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่แนะนำ 4. รับวัคซีนแล้วนั่งสังเกตอาการอย่างน้อย 30 นาทีก่อนกลับหลังรับวัคซีนโควิด-19 ควรปฏิบัติตัวอย่างไร 1. เมื่อกลับถึงบ้านยังไม่ควรใช้แขนข้างที่รับวัคซีนในการยกของหนัก หรือใช้งานอย่างหักโหม 2. อาจจะมีอาการบวม แดง ผื่น ลมพิษในบริเวณจุดฉีดวัคซีน ไม่ต้องตกใจ ปกติจะหายไปเองภายใน 3 วัน 3. ถ้ามีไข้หรือปวดเมื่อย ให้ทานยาแก้ไข้ เช่นพาราเซตามอล และทานได้ทุกๆ 6 ชั่วโมง แนะนำว่าไม่ควรรับประทานยาแก้ปวด ยาอะเซตามิโนฟิน และยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID ไอบูโปรเฟน นาโปเซน เซเลโคซิบ ไดโคฟีแนค ไพร็อกซิแคม เป็นยาลดอาการอักเสบไม่ควรทาน อาจมีผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกัน 4. ให้สังเกตอาการตัวเองต่อไป 48-72 ชั่วโมง ถ้าไข้ขึ้นสูง แขนขาอ่อนแรง ชาครึ่งซีก แน่นหน้าอก ปากเบี้ยว ให้รีบกลับไปยังโรงพยาบาล หรือโทร 1669 ทันที ปฏิบัติตามแนะนำนี้เพื่อลดผลข้างเคียงจากการรับวัคซีนโควิด-19 นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากหน่วยบริการคนหูหนวก มูลนิธิเพื่อนพนักงานบริการ หรือ SWING Thailand